แจกพิกัดร้านอร่อยรอบมมส ทั้งของคาวและของหวานรวบรวมมาให้ครบจบในคลิปนี้
มากับร้านแรกนะคะ บะหมี่ชามยักษ์มีทั้งเมนูข้าวและเส้นให้เลือกหลากหลายเมนู เราขอแนะนำเป็นข้าวหมูแดงหมูกรอบที่ราดด้วยน้ำหมูแดงสูตรของทางร้าน รสชาติเป็นเอกลักษณ์ ชวนให้ลิ้มลองราคาเริ่มต้นที่ 45 บาทเท่านั้นค่ะ
ร้านต่อไปขอเอาใจพี่น้องชาวภาคเหนือที่มาเรียนที่มมสนะคะ เราขอแนะนำร้าน Bamboo Garden เป็นร้านอาหารกึ่งคาเฟ่ที่มีข้าวซอยไก่ ข้าวซอยเนื้อ และข้าวซอยคั่วแห้งแสนอร่อยให้ได้ลองชิม รสชาติอร่อยกลมกล่อม ถูกต้องราคาจับต้องได้ นอกจากนี้ทางร้านยังมีอาหารตามสั่งและขนมเครื่องดื่มอีกด้วยนะคะ
สำหรับคนที่ชอบหม่าล่าแต่ไม่ชอบเครื่องเทศจัดจ้าน เราขอแนะนำร้านเส้นมัน มีน้ำซุปหม่าล่าที่มีระดับความเผ็ดให้เลือกอย่างหลากหลาย และมีน้ำจิ้มรสเด็ด เมนูที่ควรลิ้มลองคือหม่าล่าทาง ที่เราสามารถเลือกท็อปปิ้งเองได้ตามงบที่เรามีเริ่มต้นที่ 29 บาทเท่านั้น รสชาติอร่อย กลมกล่อม หอมน้ำมันพริก นอกจากนี้ยังมีเมนูข้าวอีกด้วยนะคะ
ร้านอาหารอิตาเลียนที่มีเมนูพิซซ่าแสนอร่อยออกจากเตาฟืนร้อนๆให้ชวนลอง แป้งนุ่มหอมอร่อยมีหน้าพิซซ่าหลากหลาย พร้อมด้วยสปาเกตตี้และอาหารอิตาเลียนอีกมากมาย เมนูที่สั่งมาในวันนี้คือพิซซ่าฮาวายเอียนและผักโขมอบชีส พร้อมด้วยสปาเกตตี้คาโบนาร่ารสชาติดีแป้งสดใหม่สปาเกตตี้ไม่เลี่ยนเลยค่ะ
ร้านก๋วยเตี๋ยวที่ราคาเริ่มต้นเพียงชามละ10 บาท รสชาติเปรี้ยวนำเค็มตามเผ็ดนิดๆ ไม่ติดหวานมีผักให้หยิบไม่อั้น กากหมูกรอบสะใจราคาถูกสุดๆ อร่อยแบบไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยครับ
ร้าน Bistro Food and Drink บรรยากาศในร้านดีมากๆเลยนะครับ เหมาะแก่การมากับครอบครัวเป็นอย่างมาก รสชาติอาหารก็อร่อยสะอาดคุ้มราคา เมนูที่ทางร้านแนะนำเป็นปลากระพงสองใจ และข้าวผัดทะเลนะครับ ปลากระพงก็กรอบนอกนุ่มในหอมกระเทียม ข้าวผัดก็หอมอร่อยนะครับ หอมกระทะ แถมยังมีเครื่องดื่มสดชื่นสดชื่น รสชาติอาหารและเครื่องดื่มถูกใจทั้งครอบครัวแน่นอนครับ
มาต่อที่ร้านส้มตำด็อกเตอร์กันนะคะ เอาใจสายแซ่บกันบ้างกับร้านส้มตำด็อกเตอร์ ที่บรรยากาศของร้านดีสุดๆ รสชาติส้มตำนัว เผ็ด เค็มกำลังดี กุ้งสดมาก และคอหมูย่างที่มาพร้อมกับน้ำจิ้มรสเด็ดที่อยากชวนให้เพื่อนๆมาลิ้มลองกันค่ะ
มากันต่อที่ร้านข้าวแกงกะหรี่ญี่ปุ่นแสนอร่อยในตลาดขามเรียงกันบ้างนะคะ ร้านข้าวแกงกะหรี่เล็กๆที่ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 40 บาท มีให้เลือกทั้งแกงกะหรี่หมูกรอบและไก่กรอบนะคะ ที่สั่งมาเป็นแกงกะหรี่ไก่กรอบนะคะ รสชาติหอมเครื่องแกงสุดๆ ไก่กรอบหอมละมุนลิ้นแถมได้เยอะด้วยนะคะ พิกัดร้านก็จะอยู่ฝั่งขวามือของตลาด มีที่ให้นั่งรับประทานด้วยนะคะ
จบกับของคาวไปแล้วเรามาต่อกันที่ของหวานกันเลยนะคะ ร้านใต้ฟ้าดอนนาเป็นร้านไอศครีมบุฟเฟ่ราคา 69 บาท ที่มีไอติมหลากหลายรสชาติ น้ำแข็งใสและท็อปปิ้งมากมายให้เลือกทาน ตักได้ไม่อั้นไม่จำกัดเวลา บรรยากาศในร้านร่มรื่นมีบอร์ดเกมให้เล่นเหมาะกับการชวนเพื่อนๆมาเล่น แล้วก็มาทานไอศครีมที่แสนอร่อยพร้อมกัน กับการเล่นบอร์ดเกมไปด้วย คุณแม่เจ้าของร้านใจดีมากเลยค่ะ
ร้านสุดท้ายของเรานะคะ กับร้าน Friendship Coffee หรือร้านกุศพัฒน์เป็นร้านนมปั่นและขนมปังปิ้งที่ราคาเริ่มต้นที่ 30 บาท ทางร้านมีอาหารของหวานที่รสชาติอร่อย แถมยังเปิดถึงตี 4เหมาะกับสายกินดึกและคนทำงานดึกๆ อยากทานของหวานให้สดชื่น รสชาติอร่อยถูกต้องคุ้มราคาไม่หวานโดดค่ะ